ใครที่ไม่ชอบกินหนังกบก็ลองดูได้เลยเพราะว่าแบบมันกรอบ
อืม
โอ้โห ใครเล่นขวดน้ำวะ
สวัสดีครับ มีหลายคนบอกว่าอยากให้เราไปที่ไกลๆบ้างนะครับ วันนี้จัดให้เลยครับ เราอยู่กันที่ปากช่องโคราชนะครับ ออกมาจากโซนอยุธยาบ้าง ร้านนี้ชื่อร้านครัวน้าหมูอาหารป่านะครับ อยู่ริมถนนมิตรภาพเส้นเขาใหญ่ ช่วงตำบลขนงพระ ทางเข้าซอยจะอยู่ตรงข้ามปั๊มเชลนะครับ มันจะมีซอยเล็กๆ แล้วก็ป้ายอยู่ปากซอยเลย ขับเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ร้านจะอยู่ทางขวามือ ทางซ้ายเนี่ยจะเป็นคอกวัวนะครับ บรรยากาศนี่แบบบ้านๆสุดๆเลยแหละครับ เป็นร้านอาหารที่ทำกันที่บ้านครับสองคนตายายแล้วก็มีลูกมือนะครับ
นี่บรรยากาศร้านนะคะ ก็คือมีโต๊ะที่สองข้างประมาณนี้สวัสดีค่ะ
ก็ได้
สวัสดีค่ะป้าอ้วนเป็นแฟนกับน้าหมู
สวัสดีครับเอาคนป้าอ้วน แล้วน้าหมูอยู่ไหนฮะ
น้าหมูอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ในครัว
ขออนุญาตเข้าครัว
ป้าอ้วนเป็นคนเก็บเงิน ส่วนน้าหมูนี่อยู่ในครัวครับ เป็นพ่อครัวหนึ่งเดียวของร้าน กำลังเตรียมวัตถุดิบเลยนะครับ มีพวกกบ ปลาบึก ปลาแม่น้ำต่างๆนะครับ
เปิดมากี่ปีแล้วครับร้านนี้
ก็ประมาณ10 ปีได้แล้วฮะก่อนหน้านี้ทำเกี่ยวกับมอไซค์ครับ
เปิดอู่ซ่อมมอเตอร์ไซค์
ครับผมพอดีเจอกับป้าอ้วนเนี่ยครับป้าอ้วนก็อยู่ข้างๆกันเราเปิดอู่มอไซค์ป้าอ้วนเปิดคาราโอเกะก็เลยเป็นรักข้ามรั้วกันไป <laughs> ที่ตอนทำแรกๆก็ป้าเขาจะเป็นคนทำครับทีนี้ป้าเขาก็ติดเมาส์ติดมอยไปซื้อของทีนึงก็ซื้อ10 บาทคุย5 นาทีอย่างเงี้ยครับ
เฮ้ยถูกหวยป้าถูกหวยดีใจด้วย
52
โอ้
ข้างบน 20 บาท
โห ผมนึกว่าถูกรางวัลใหญ่
ลูกค้าก็มานั่งรอเราก็ต้องโทรถามเฮ้ยอันนี้ผัดยังไงวะคุยกันในโทรศัพท์ว่าเฮ้ยใส่อะไรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยจนเราเป็นพอลูกค้ามาตอนหลังก็บอกป้าไม่ต้องทำแล้วให้ลุงทำวะ <laughs> ป้าเลยสบายเลย
ที่นี่เนี่ยกบทอดกระเทียมขายดีมาก กบเขาจะลอกหนังออกอย่างดีเลยนะครับ ส่วนปลาแม่น้ำก็สลับกันไปแล้วแต่วันนะครับ วันนี้ก็จะมีปลากดเหลือง ปลาบึก ปลาคัง ปลาแดง
แล้วปลาแม่น้ำแถวโคราชเนี่ยมาจากไหนครับ
ส่วนมากก็นี่แหละครับเขื่อนคลองไผ่นี่แหละครับถ้าไม่ได้เราก็ต้องวิ่งไปเอาเขื่อนป่าสักกันนู่นนะฮะหรือไม่ก็คลองระพีพัฒน์หนองแค
อ๋อ โห โหไปไกลเลยโคราชเนี่ยไม่ค่อยมีแม่น้ำ
ใช่ใช่ฮะ
น้าหมูจะไปซื้อปลาเองตลอดนะครับ วัตถุดิบที่เขาซื้อมาจะมาสต็อกไม่เยอะครับ 2 วันไปซื้อทีนึงนะครับ ปลาก็จะสดๆตลอดเลยครับ แล้วการล้างปลาของที่นี่นะครับ สังเกตดูว่าเขาทำสะอาดมาก อย่างปลาคังเนี่ยเขาจะขัดด้วยฝอยขัดหม้อแบบนี้เลยครับ
โอ้ต้องขัดออกให้มันขาวอย่างนี้เลยเหรอฮะ
ครับ
โหทุกคนดูนะครับวิธีการทำปลาคังอันนี้ไม่เคยเห็นร้านไหนทำแบบนี้นะอย่างนี้พวกเมือกพวกคาวอะไรพวกนี้มันก็จะออกหมดเลยความรู้ใหม่นะครับฝอยขัดหม้อเขาแยกไว้นะไม่ใช่เขาเอาฝอยขัดหม้อมาขัดปลาคังนะครับ
มัน ก็ออกหมดนะครับ ครับ <laughs> แยกฮะแยก
<laughs> ฝอยขัดปลาก็ส่วนขัดปลา
ครับผม
โอ้โห แล่ปลานี่เซียนมากท้องแยกไว้นะครับอันนี้ก็ท้องนะท้องนี่ก็ต้องขัดนะครับขัดทั้งข้างนอกข้างในนะครับโอ้โหคิดดู
ครับ ครับผม
ร้านนี้ลูกค้าเต็มทุกวันครับ ก็จะมีทั้งขาจรและขาประจำ แต่ส่วนมากเนี่ยจะเป็นนักดื่มทั้งนั้นเลยนะครับ ลูกค้าประจำที่มาบ่อยเนี่ยจะรู้เลยว่าอะไรที่เป็นเมนูเด็ดนะครับ เดี๋ยววันนี้ต้องลองต้มยำปลาช่อนก่อนเลยครับ สไตล์การทำอาหารที่นี่ก็จะทำเหมือนทำกินเองที่บ้าน ก็จะเริ่มทำทุกอย่างเมื่อลูกค้าสั่งนะครับ อย่างต้มยำเนี่ยก็จะไม่มีอะไรหั่นทิ้งไว้ ทั้งข่าตะไคร้ใบมะกรูดก็จะหั่นใหม่หมด แล้วก็แปลกอย่างหนึ่งครับ ต้มยำสูตรของที่นี่ก็จะทุบกระเทียมใส่ลงมาด้วยครับ ปลาช่อนนี่ล้างจนสะอาดแล้วสะอาดอีกเลยนะครับ แล้วก็ต้องเอาไปลวกก่อนด้วย พวกเมนูปลาที่นี่ก่อนทำอะไรเขาลวกทุกอย่างครับ ต้มยำปลาช่อนที่อร่อยต้องมีหัวนะครับ เครื่องสมุนไพรเยอะแยะมากมายเต็มไปหมด ใครชอบรสจัดยังไงก็บอกได้เลยนะครับ แต่ว่าสูตรของเขาเนี่ยจะรสจัดอยู่แล้วครับ เปรี้ยวเผ็ดจัดจ้าน ปลาสดอร่อยไม่มีกลิ่นคาวเลย แล้วก็ไม่ได้มีกลิ่นกระเทียมที่ทำให้มันแปลกแตกต่างไปจากต้มยำทั่วไปนะครับ ต้มยำปลาช่อนราคา 150 บาท
ต้มยำรสชาติจัดจ้านมากแซ่บมากแล้วปลามันดีมากค่ะเนื้อปลาไม่มีกลิ่นคาวเลยไม่มีกลิ่นคาวเลยจริงๆนี่
แล้วปลาเขาจะกินง่ายเขาจะเลาะก้างเลาะอะไรออกให้หมดเลยนะครับ
ใช่
แล้วก็จานนี้เป็นผัดปลาไหลหน่อไม้ดองครับ 140 บาท ปลาไหลก็ตัวกลางๆนะครับ ก็จะหั่นชิ้นใหญ่หน่อย พริกแกงก็เป็นสูตรของทางร้านครับ ก็จะเอาไปผัดไปคั่วในกระทะพร้อมใบมะกรูดนะครับ ผัดที่นี่ทุกอย่างไม่ใส่น้ำมันนะครับ ทุกอย่างเลยก็จะผัดด้วยน้ำ โอ้โห แบบฝีมือนี่ไม่ธรรมดานะ ไม่ใส่น้ำมันผัดออกมาได้แบบนี้นะครับ ถือว่าเพื่อสุขภาพแล้วก็ได้ประโยชน์จากเครื่องสมุนไพรไทย แล้วใครที่คุมไขมันอยู่เนี่ยกินได้แน่นอนแบบปลอดภัยหายห่วงเลยครับ ปลาไหลผัดเผ็ดใส่หน่อไม้ดองสูตรไร้น้ำมันร้านน้าหมูอาหารป่าจานนี้ 140 บาทครับ ได้ปริมาณเยอะเต็มจานเลย รสชาติก็จัดจ้านเข้มข้นเครื่องเยอะเผ็ดดีนะครับ แล้วก็ไม่มีน้ำมันเลยสักหยดเดียว
เครื่องมันจัดจ้านอ่ะ รสชาติจะแบบน่ารักน่ารักหน่อย แต่ว่ามันจะมีความร้ายๆจะมีความร้ายๆใช่มันจะตื่นเต้นรสชาติมันแบบตื่นเต้นหน่อย
มันจะมีความสนุกตื่นเต้น เอากินธรรมดาเถอะ
ต่อมาเป็น3ชั้นทอดน้ำปลาครับ อันนี้มีน้ำมันนะ เพราะว่าเขาต้องทอด อาจจะดูว่าเป็นหมูทอดธรรมดาเนี่ย แต่ก็ธรรมดาจริงๆเลยครับ หมูทอดก็คือหมูทอดนะครับ เพียงแต่ว่าเขาจะมีน้ำจิ้มมะขามมาให้กินคู่กัน น้าหมูบอกว่าเป็น signature ทุกโต๊ะต้องสั่งนะครับ เอามาแก้เผ็ดได้ดีนะ ทอดมากรอบๆเค็มๆ จิ้มแจ่วมะขามเปรี้ยวๆหน่อยนะครับ เป็นกับแกล้มกินกับเครื่องดื่มคู่ใจที่นี่มีเครื่องดื่มจำหน่ายหลายอย่างนะครับ 3ชั้นทอดน้ำปลา 150 บาท
น้าหมูบอกอันเนี้ย signature ทุกโต๊ะต้องสั่งถ้าใครไม่สั่งเนี่ยก็ได้
คือสามชั้น ก็ได้ก็แล้วแต่
แหละ
มีความเค็มเบาๆรสชาติจะน่ารักน่ารัก
กูเกลียดเพราะว่าน่ารักน่ารักเลย
จิ้มแจ่วจิ้มแจ่วแจ่วมะขามนะคะอืม
น้ำจิ้มแจ่ว ดี
อืม เปรี้ยวหวานของมะขามอ่ะไม่เผ็ดมากแต่น้ำจิ้มเข้มข้นอ่ะอร่อยอ่ะ
เข้มข้นแปลว่า
ก็เข้มข้นไง
เค็มไปเปรี้ยวไปอะไรไหมมันพอดีเลยใช่ไหม
มันพอดีมันเป็นน้ำจิ้มแจ่วแบบน้ำจิ้มแจ่วจริงๆอ่ะ
คือวินเทจอะ
วินเทจใช่ใช่รสชาติวินเทจ
อ๋อมันจะมีความวินเท จ
แล้วก็ตอนนี้ผู้ช่วยของน้าหมูเนี่ยกำลังปั่นพริกแกงเพื่อที่จะทำเป็นแกงป่าปลาคังนะครับ พริกแกงร้านนี้จะปั่นสดใหม่เน้นกระชาย แล้วก็คือจำนวนเครื่องแกงเนี่ยเข้มข้นมากครับ ครึ่งหม้อแล้วนะครับ ปลาคังเมื่อสักครู่นี้ก็ทำอย่างดีนะครับ ใส่ลงไปใส่มะเขือถั่วฝักยาวมะเขือพวง แกงป่าเครื่องข้นมากครับ ทุกคำจะได้กลิ่นของเครื่องแกงที่มันหอมเตะจมูก แต่ผิดคาดนิดนึงคิดว่ามันจะเผ็ดจนเกือบกินไม่ได้ แต่คือไม่เผ็ดมากนะครับ อร่อยเลยถ้วยนี้ 150 บาทครับ
น่าจะแสบอ่ะดูแล้วอ่ะ
อื้อหื
อืม
อ ร้าย
อันนี้ร้ายมากถ้าแบบเป็นนางร้ายสมัยก่อนก็เป็นกิ๊กสุวัจนีเลยอะต้องแบบนี้แหละ
จิกเลยนะอื้อหือแล้วก็กลิ่นพวกสมุนไพรนี่เราเหมือนเดินเข้าตลาดไทยเนาะ
อืม ซึมเข้ามาอย่างนี้แหละอย่างนี้เลย
อ่านคอมเมนต์ดิเอาแบบเดิมเถอะค่ะ
แล้วก็กบทอดกระเทียม 150 บาทเหมือนกันใช้ทั้งเนื้อทั้งหนังหมักแล้วก็ทอดจนกรอบเลยนะครับทอดกบเสร็จแล้วก็ทอดกระเทียมต่อหอมกรอบอร่อยแน่นอน
คือกบที่เนี่ยเขาจะทอดแบบแยกเนื้อกับแยกหนัง
ใครที่ไม่ชอบกินหนังกบก็ลองดูได้เลยเพราะว่าแบบมันกรอบ
อืม มันกรอบมากคำหนึ่งนะ
เอาเลยครับ อื้อหือโอ้โห
อืม
ใครเล่นขวดน้ำวะ
ใครเล่น
แต่เอาจริงกรอบจริงกรอบจริง
อืมอืม
แล้วก็มีลาบปลานิลทอดกรอบครับจะเอาแบบทอดหรือว่าจะเอาแบบต้มก็ได้นะครับเราสั่งแบบทอดมาเขาก็จะแล่เนื้อมาอย่างเดียวแล้วก็ทอดกรอบเลยแหละครับแล้วก็ปรุงเป็นลาบแบบอีสานใส่ข้าวคั่วอันนี้ช้าตรงทอดปลานิลนี่แหละครับ150 บาท
อันนี้แบบสาระก่อนเผื่อเอาไปใช้ได้มั่งใช้ปลานิลเนี่ยเอาไปทอดนะครับเขาจะแล่เป็น fillet เลยแล้วก็หั่นเป็นชิ้นชิ้นชิ้นแล้วก็ไปทอดทอดแบบให้กรอบทอดนานมากนะครับปลานิลเนี่ยเป็นน่าจะเป็นครึ่งครึ่งชั่วโมงเพราะตอนแรกเขาลืมเปิดแก๊ส
มีสาระตรงไหนอะ มันกรอบมีความ crispy ร้ายๆแล้วก็หอมพวกเครื่องต่างๆที่เขาใส่เข้ามา
แล้วก็มีแกงหน่อไม้ปลากดเหลืองใส่ใบแมงลัก 150 บาทเช่นกัน อาหารที่นี่ก็จะราคาประมาณนี้นะครับ เป็นแกงแบบอีสานหน่อยนะครับ ใส่สมุนไพรเยอะๆ แล้วก็ใส่ใบแมงลักที่เป็นตัวชูกลิ่นหอมแบบธรรมชาติขึ้นมากเลยนะครับ แล้วก็ด้วยความเป็นกลิ่นอายอีสานเนี่ยนะหมูแกจะเหยาะน้ำปลาร้าลงไปนิดนึงนะครับ นิดเดียวแบบหยดเดียวจริงๆครับ อันนี้รสชาติก็จะหอมปลาร้าขึ้นมานิดนึงนะครับ
รสชาติคือแบบไปสระบุรีแล้วก็เลี้ยวขวาไปโคราชออกอีสานนิดนึง
อืมประมาณนั้นประมาณนั้นอืม
กลิ่นธรรมชาติ natural ขึ้นมามันมีความแบบหอมละมุน
ใช่ มันไม่ได้เผ็ดมากอะแต่ว่ามันหอมพวกสมุนไพรต่างๆที่ใส่เข้ามามันซดเป็นซุปได้แบบ อืม
แล้วก็มีผัดฉ่าปลาบึก 140 บาทนะครับ เมนูเด็ดอีกเหมือนกัน ปลาบึกส่วนที่อร่อยที่สุดคือท้องนั่นเองนะครับ เพราะว่าจะมีหนังหนึบๆ มันไม่เยอะหรอกครับ แต่ว่าจะเป็นส่วนที่นุ่มอร่อยที่สุดนะครับ ผัดฉ่าที่นี่ก็เหมือนเดิมครับ ไม่ใส่น้ำมัน ร้านนี้ก็จะเน้นการทำแบบบ้านๆนะครับ วัตถุดิบที่ใช้ ไม่ว่าจะเป็นใบกะเพรา ใบแมงลัก สมุนไพรต่างๆเนี่ย ถ้าเป็นไปได้เขาจะปลูกเองนะครับ เอามาใช้เอง เด็ดมาใช้สดๆใหม่ๆเลยนะครับ เรามากินเนี่ยก็จะกินได้แบบปลอดภัยหายห่วงนะครับ ไม่มียาฆ่าแมลง กินได้แบบสบายใจแล้วก็อร่อยด้วยนะครับ ส่วนรสชาติพื้นเพอาหารป่าโซนนี้เนี่ยก็จะมีเอกลักษณ์ของตัวเองนะครับ ต้องลองมากินโดยเฉพาะร้านบ้านๆแบบนี้นะครับ
ด้วยความที่เขาเคี่ยวพริกใส่ไปด้วยเขาเคี่ยวกับน้ำเงี้ย
ให้ความเป็นพริกความเป็นสมุนไพรเนี่ยมันซึมเข้าไป
มันออกมาเออมันออกมาเนี่ยที่น้ำแล้วมัน
กูบอกซึมเข้ามึงบอกซึมออก
<laughs> ไม่ใช่ฉันบอกว่ามันจะออกมาแบบกับน้ำแกงแต่ว่ามันก็แบบน้ำแกงพวกเนี้ยนะมันก็จะซึมเข้าไปที่เนื้อปลา
อ๋อ อืม อื้อหื
อืม
อ อร่อยต้องลองเขาไม่มีน้ำมันเลยนะครับสังเกตดูว่าใครที่ว่าไม่ชอบกินอะไรแบบผัดเผ็ดอะไรมันๆลอยหน้าอย่างเงี้ย
อร่อยอร่อย ใครไม่ชอบอะไรมันๆใช่
ไม่มีน้ำมันเลยนะครับ มีนะในครัวแต่เขาไม่ใช้
เขาไม่ใช้เขาใช้เป็นแบบข้าวคั่วกับน้ำซุปไปเลย
อืม อืม
ครัวน้าหมูอาหารป่าเปิดตั้งแต่เที่ยงถึง3ทุ่มนะครับ ร้านหยุดทุกวันอังคารนะครับ พิกัดเนี่ยเดี๋ยวแปะไว้ให้ใต้คลิป วันนี้ลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ